สวัสดีค่ะ พี่ๆหกโมงกว่าแล้ว โอ้นัดคนฉีดยาทางไผ่ล้อมนี่ เขาทำงานเป็นทีมมาจะมาเจ็ดคน <laughs> เลยเวลาไปสองนาทีส่งยา คิวเช้านะจ๊ะ วันนี้ฉีดคุ้มค่าอายุข้าวสิบสามวันแล้วจริงๆนะสิบสองวันก็ฉีดได้พอดีเมื่อวาน ติดงานไปส่งล้านตาย ก็เลยช้าหน่อยไม่เป็นไรข้าวที่นี้ค่อนข้างที่จะโตช้า แล้วก็เดี๋ยวให้พี่อนันต์ปรับน้ำรอไว้เลยเพราะว่ามัน ท่อหน้าซ่องอะเนาะไล่หวันพอจะเต็มนี่คนงานเขาเสร็จแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวรักมา <laughs> มาไม่ได้บอก พี่ๆเลยเพราะยังเจอกันไม่ได้ช่วงเนี้ย ก็คือตัดหญ้าเดือนไม่ใช่เดือนเก้าเคียวเสวยข่าวไว้อะจ้าแล้วก็ อ่าเดี๋ยวก็มีงานซ่อมนาอีกโอ้ตอนนี้ไม่ค่อยจะไม่ไม่ค่อยทานเลยบอกตรงเลยมันยุ่งเรื่องอะไรแล้วฝนมันตกมันก็ทำให้เรายุ่งอะเนาะมะม่วงก็กำลัง เออเดือนเก้าขึ้นเม็ดดีตอนนี้กบทักมาเมื่อวานยี่สิบบาท มีสองลัง <laughs> จ้าโอเคคุณลุงก็ นะ แตงเต็มร้านเลย ที่ที่เราบอกไว้นะไล่ตันเต็มร้านเลยก็รอหน่อยนะลุงถ้าไงเดี๋ยวคงหมดนะนะบางอย่างก็ต้องรอเวลา มันเป็นช่วงนะลุงเสาร์อาทิตย์ก็คงจะดีอะคงเจอ ลูกค้า มานะ จ้ะ คุณพี่สมคิดก็เหมือนกันก็คงมาห้าคน มาคุมงานเนาะคนตัดมะม่วงออกเดี๋ยวถ้าหากว่าได้ใกล้เคียงไงได้น้องโทรบอก รถไถนะ หรือเขาจะเดี๋ยวให้เขานัดคิวเพราะว่าก็คงคงยังอีกหลายวันมั้งพี่ นะยังไงแล้วก็เดี๋ยวค่อยคุยกันนะคะค่ะพี่ๆโชคดีทุกคนนะคะนี่เดี๋ยว น้องก็กลับแล้วพอเสร็จแล้วคนงานเขาเสร็จแล้ว เราก็กลับเพราะงานเราก็รีบอะเนาะนู่นขึ้นรถกันแล้วเดี๋ยวนี้เขาพัฒนานะคะเข้ามาเป็นทีมเป็นกลุ่มมาปิกอัพ <laughs> ตามนี้นะคะพี่ๆสวัสดีค่ะ